มาเจอกันอีกแล้ว วันนี้เราทำไก่ทอดกระเทียมพริกไทย เตรียมไก่ส่วนปีก แล้วก็ตัดเป็นชิ้นเล็ก สามส่วนเนาะ หั่นชิ้นเล็กพอคำเลย แล้วก็เตรียมผักชีกระเทียม โขลกให้เข้ากันเลย เอาใส่ครกไว้ประมาณนี้เลย แล้วเราก็โขลกให้ละเอียด แล้วเราก็ใส่ลงไปในไก่ เราก็ใส่ผงปรุงรสกับพริกไทยลงไป เราจะใส่เป็นพริกไทยเม็ดๆ แล้วก็ใช้บดสดๆก็ได้จะได้หอม อันนี้ใส่ลูกผักชีลงไปนิดนึงเพิ่มความหอม แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วหวานเนาะ ทำให้สีเขาเข้มหน่อย แล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำตาล เพราะซีอิ๊วหวานนี่เขาก็หวานอยู่แล้ว ใส่แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย เราจะนวดไปพักหนึ่ง นวดให้เข้าเนื้อไก่เนาะ กลิ่นหอมของรากผักชีกับกระเทียมก็ขึ้นมาแล้ว นวดไปเรื่อยๆ ค่อยๆนวดไปใจเย็นๆเนาะ นวดไปพักหนึ่งแล้วเราก็เอาไปแช่ไว้ในตู้เย็น สักครึ่งชั่วโมงอย่างต่ำเนาะ เสร็จแล้วเราก็เตรียม หลังจากนั้นพอเราเตรียมจะทอดเราก็เตรียมแป้งน้ำเปล่ากับแป้ง เอ่อ แป้งนี้ก็จะเป็นแป้งสำเร็จรูปเลยที่เขามีทั้งกระเทียมพริกไทยผสมแล้วเนาะของโกกิแหละ แล้วก็มาละลายน้ำ เขาจะใช้น้ำเย็น แต่น้ำของเราเย็นไม่พอไม่เป็นไร เราก็ผสมคนๆกันไปก่อนให้เป็นเนื้อเนียนๆประมาณนี้เลย แล้วเสร็จแล้วเราก็ไปเอาไก่ที่จะทอดออกมา เพราะไก่เขาเย็นแล้วใช่ไหม แล้วก็ราดแป้งลงไปเลย ราดลงไปแล้วก็ อันนี้แป้งกับไก่เนี่ยเราก็กะประมาณให้พอพอกันนะ ก็เราก็คนให้เข้ากันเลย เสร็จแล้วเราก็ตั้งทอด เราใส่ทอดลงไปนี่ อันนี้ทอดเสร็จแล้ว สภาพออกมาก็จะสีคล้ำหน่อย เพราะเราใส่ซีอิ๊วหวานดำลงไปก็เลยสีออกมืดๆ ตอนนี้ชุดที่สองนี่จะเกรียมนิดนึง เพราะเราลืม <laughs> เลยออกไหม้ๆ อันนี้ยังไม่ไหม้แต่อีกอันนึง อีกชุดหนึ่งนี่จะเขาจะไหม้นิดนึง แต่ก็อร่อยอยู่กรอบดี ก็จะมีกลิ่นกระเทียมพริกไทย แต่นี่เราจะโรยเกลือลงไปหน่อยก็ได้ถ้าคนชอบเค็มนิดนึงเข้าถึงเนื้อไก่เนาะ แต่อันนี้ไม่ได้โรยก็ประมาณนี้ก็พอแล้ว นี่เป็นส่วนส่วนปีกที่เราผ่าครึ่งซีกเนาะ ก็เลยจะเป็นก้านเล็กๆ แล้วก็ปีกส่วนล่าง เป็นก้อนโตๆหน่อย นี่เห็นไหม เป็นก้อนโตแล้ว อันนี้แหละชุดนี้แหละที่เกรียมไปหน่อย ก็จะได้ไก่ทอดกระเทียมพริกไทยหอม อันนี้เราจะใช้กินกับอะไรดีเนาะ มันฝรั่งสิ แล้วก็เอามันฝรั่งเนี้ยมาหั่นเป็นใช้เครื่องกดอะกดเป็นแท่งๆ แล้วก็ ปกติจะคลุกแป้งด้วย แต่อันนี้เรารีบก็เราก็เลยไม่ได้คลุกแป้งเราใส่ทอดเลย ทอดแล้วก็โรยด้วยผงของมันฝรั่งให้ออกเค็มๆ ออกรสชาติ นี่สภาพเสร็จแล้วแล้วเราก็ตามด้วยลูกอันเนี้ยเหมือนลูกผักกาดอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่เขาจะออกขมๆอ่ะ มันเขามีอย่างแช่เย็นแต่เราเอาไปต้ม ต้มเอาตั้งใส่น้ำนิดนึงแล้วก็ใส่เนยลงไป เขาก็จะออกมาหอมๆมันๆอย่างเงี้ย เอามาเป็นเครื่องเคียงได้ ก็จะได้แล้วไก่ทอดกระเทียมพริกไทยกับมันฝรั่งทอด เฟรนช์ฟรายทอด เป็นอาหารอีกมื้อหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่ว่ามื้อต่อไปนี่จะเป็นอะไร จะนำเสนออยู่เรื่อยๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ